สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Kimmy Ja
Kimmy Ja ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ มาเล่น Minecraft นะคะ แต่ว่าเรามาสร้างบ้านวัวไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาทัวร์บ้านวัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะ อันนี้ก็จะเป็นพี่มะปรางนะคะ
ยี่
ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นไปบ้านวัวกันเลย
พี่ปังมี แอปเปิลทองด้วยอ่ะ
นี่แขนวัวนะ หมายถึงขาวัวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเออเออค่ะ เดี๋ยวเราจะพา
ใครมันมาเปิด
ท่านผู้ชมขึ้นไปนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวที่มะนาวสร้างนะ แต่พี่มะปรางไม่ได้ช่วยสร้างนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวให้ครับขนมปังนะ
เพราะตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เล่นนะคะทุกคน พี่เพิ่งโหลดนะคะทุกคน
ชวนพี่ปังเล่นแต่พี่ปังไม่เล่นค่ะ
ตอนนี้เล่นแล้วไง
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกใช่ไหม
ใช่ มีที่กดด้วย
ไหนอะขอดูหน่อย
ใช่
เนี่ย
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะ
สักครู่
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ
โอ้
ตรงนี้ก็จะมีกล่องด้วยนะคะ
แล้วทำไมต้องแบบมีที่ปิดด้วยอ่ะ
ไม่รู้เออเกาะเออ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของนะ นี่ก็จะเป็นที่นอน มีสองห้องนะคะ นี่อีกห้องหนึ่งนะคะ
อุ๊ย พอดีไม่มีห้องให้พี่มาปราง
ใช่ พอดีไม่มีห้องให้พี่มะปรางนะคะ
แต่บ้านหลัง
แล้วนี่ก็น่าจะ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของนะ
เก็บของ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่บ้านวัวนะคะ เรายังอยู่บ้านเก่าอยู่ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบ้านเก่าของพวกเรานะ
ไม่บ้านเก่าขิมบ้านหลังวัวนี่แหละบ้านเก่า
มั่ว สร้างหลังบ้านนั้นอีก
จะมีวัวนะ นี่ บ้านของมะนาวมา เดี๋ยวเรามารีวิวบ้านของมะนาว
เดี๋ยวอย่ารีวิว
เดี๋ยวรอมะนาวก่อนนะคะ
ฉัน พอดีชั้นใต้
ไปดูหน้าบ้านก่อนดิขิมว่าเป็นยังไง
ชั้นใต้ดินยังไม่ได้ตกแต่งอะไร
นี่คุณพิมพ์ปรางนะคะ
ได้ขิม
เดี๋ยวเราไปตกแต่งชั้นใต้ดินก่อนนะเป็นเตียงทั้งสองเตียงใช่ไหม
ใช่
ก็มีตรงนี้เป็นโซ ตรงนี้เป็นอะไร
ตรงไหน
พี่ไม่คุยด้วยแล้วเองเองเด็ก
นี่โต๊ะดำๆเนี่ย
โต๊ะดำๆเป็นแบบจิบกาแฟยามตื่นเช้
เชอะ
อ๋
า
อมะนาวบอกว่า บอกว่าตรงนี้เป็นโต๊ะจิบกาแฟยามเช้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนก็จะเป็นห้องนะคะ ห้องน่าจะเป็นห้องเก็บของนะ แล้วก็มีพวกยาต่างๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมะนาวนะ ตรงนี้ก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปต่อด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องประชุมค่ะทุกคน แต่เรา
ขอเคาะประตูก่อนเข้าบ้านคนอื่นด้วยค่ะ
ก๊อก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 
รอสักครู่นะคะกำลังไปค่ะ ใครมาหาดึกดึกดื่นดื่น
โอ้ติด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  ติดติด
โอเคมาแล้วค่ะ
ถูกตุ้ยหน่อยค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งโซฟานะคะทุกคน แล้วก็จะมีไฟลอยได้ตรงนี้นะคะ แต่ด้านบนก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะ ค่ะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ตรงนี้น่าจะเอาไว้วางจอคอมพิวเตอร์นะคะ เออ
เออ ดอกไม้
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ
ดอกไม้เขียว
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล่องธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราพาพี่มะปรางบอกว่ามีชั้นใต้ดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูชั้นใต้ดิน
ไม่ใครอยากรีวิวต้องไปดู อี พี หน้า อี พี หน้านะคะทุกคน ใครอยากดูห้องสวงสวรรค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าถึง หนึ่งร้อยไลค์นะคะ เราจะมารีวิวนะคะทุกคน
รีวิว รีวิวชั้นใต้ดินใช่ไหม
ห้องใต้ดินสวรรค์ อี พี เลยนะ จะเป็นห้อง
อันนี้ก็จะเป็นห้องใต้ดินสวรรค์ของพี่มะปรางนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำที่มะนาวสร้างนะ ก็จะดำน้ำได้ค่ะ สระน้ำของมะนาวนะ
ให้มืออาชีพเขาจัด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านของพวกเรากันต่อเลยนะ นี่ก็จะเป็น ห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารของเรานะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผาที่เราเผาแร่ไว้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น พวกพืชที่เราใช้ปลูกเนาะ ปลูกตรงนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเก็บของนะ เดี๋ยวจะ
อืม
เดี๋ยวเข้ามานะ มีอาวุธนะ
อะไร อะไร ไปดิ ไปดิ
ไม่ไว้ใจ
เร็ว
ห้ามเก็บของของ หนูด้วยนะ
เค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 
อืม
เตียงนอน
เออ เอออย่าดิฟ้า
กดผิดกดผิดกดผิด ที่ออกมาแล้ว ยังไม่มีอะไร
นี่ค่ะก็จะเป็นของที่พวกเรามีนะ ก็จะมีของตามนี้เลยนะ
ใช่
พี่บาง เขาเป็นของหนูเหรอ
ไม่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 ยังไม่ได้ขโมย ต่อไปไปห้องใต้ดินน้องขิง
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของเรานะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ enchant ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะที่พวกเราใส่กันอยู่นะคะ
ใช่เห็นไหม
อืม
ไป
ทำไรอ่ะ
ใต้ดิน
อะไร
ไปห้องใต้ดินน้องขิงกันนะคะ
อะไรแค่เก็บของเฉยๆ เก็บถังน้ำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชั้นใต้ดินของเรากันนะคะ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำของเราค่ะ แล้วก็มี
เดี๋ยวพี่ติดไฟให้นะบ้านมืด
ที่ล้างมือ เอิ่ม
ทำไมมันมีหน้าที่ทำนี้
มีคนมาทุบของเราค่ะทุกคน แล้วชักโครกก็แถมยังหายไปอีกด้วย
เฮ้ยพี่เห็น skeleton ตื่นเลยเนี่ยเฮ้ยตอนเช้าค่อยดู
อืม
คือระเบิดจนหนูตื่นอะระเบิดจนนอนไปด้วย
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะสร้างเป็นน้องหมูนะคะ ให้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะคะทุกคน
ต้องสร้างบ้านใหม่เลย
ฮะ
อยากดูห้อง
เนี่ย
ร้อยไลค์
ใต้ดินพี่ก็ต้องกดไลค์นะ
เยอะเกินไปหรือเปล่า
หนึ่งร้อยไลค์เอง
พี่ปางไลค์ยังไม่ถึงห้าสิบเลย
เออเอามาเถอะพูดไปงั้นแหละแต่ถ้าความจริงเนี่ยนะถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องไม่ต้องดู
อื้อหือ
ถ้าถึงไม่ต้องดู
ดู skeleton ระเบิดบ้านหนูเละตุ้มทำไงอะบ้านพี่สินจะทุบไหม
เดี๋ยวเราไปดูชั้นใต้ดินของมะนาวบ้างนะ creeper ระเบิดบ้านมะนาวนะคะ
โอ้ยระเบิดของหายไปเยอะมากอะอะไรปะเนี่ยของหายไปไหนหมด
เดี๋ยวเราจะลองไปดู
อือหือของระเบิดของหายไปหมดเลยอะไปขอยืมของพี่สินจากบ้านพี่สินดีกว่ามาสร้างบ้าน
ยา
โอเค
พี่กำลังไปพี่แบบเปิดบ้านตัวเองอะ
ทำอะไรอ่ะ
ไปเอาของ
ทำอะไรปางบอกว่าบ้านพี่นะน่าจะเป็น creeper ระเบิดนะคะ
creeper ระเบิดเมื่อคืนหรือเปล่าเพราะบ้านหนูกับบ้านพี่ฟางอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องวัวด้วยนะคะ
หญ้าหญ้า เดี๋ยวคิดทาง
เดี๋ยวเราไปให้กันก่อน ทำอะไรอ่ะทำไมทำช้าจังเลย
ก็เอาของใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าตัวหนูเต็ม
อืม
ดูระเบิดบ้านหนูกับพี่ปางคือแบบไอ creeper
เดี๋ยวมันได้เจอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้ เราต้องรีบจัดการก่อนที่แม่มดจะทำ
มันโยนอะไรใส่หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เฉียดหน้าพี่ดาวไป
โทษโทษโทษ
พี่นาเอาดาบกันมัน
เราได้น้ำยาจากแม่มดด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองดื่มสิ
เอาไฟ ก็เอาไฟแช็กจุดเลยสิ
ไม่รู้อะค่ะว่าคืออะไร รู้แต่ว่าตอนนี้
มาขออยู่พี่นา
อือหืออาวุธของเรา
มันเป็นพี่นาว
แทบจะกลายเป็นน้ำยา
เตรียมแป๊บนึง
หมด เกือบทุกอัน เก็บเก็บอึ ไม่ได้การละ
เป็นไร
เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
โอ๊ะตกน้ำตกน้ำ
เราจะเอาของที่ไม่จำเป็นใส่ไปนะ
ที่กบดินเหมือนกันนะ
เอาขนมปังนิดหน่อยนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขนมปังเราอาจจะกลายเป็นน้ำยาของแม่มดก็ได้ค่ะ
เอ้ย
ประมาณนี้
มันชอบจุดจะดี
แล้วดาบด้วย
เอาไอ้รั้วมาตั้งดิเพื่อให้มีรั้วอีก
ทุกคน มีอะไรจะถาม
อะไร
ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
เราไม่ได้ถ่ายรูป เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเห็นหน้ามานานแล้ว
อยากถ่ายไหม
ไม่
อย่างดี
ต้องถ่ายหรอก
ทุกคน เอ่มอะไรใครมาจุดไฟแถว
เนื้อสุกเนื้อสุกแบบไม่ต้องย่างไงอ้วน
ไม่ทำไม่มี
เนื้อสุกแบบแบรกิว
โอ้พี่ติดไฟ อุ้ยชุดเกราะพี่กันไฟ
ไปดูกันบ้านพี่นาวดีกว่า
ชุดเกราะหนูไม่กันไฟเหรอ
ร้อนแรงอย่างกับฟ้าเยอะ
พี่ปางชุดเกราะพี่ปางนี่ไม่ได้กันไฟ
พี่นาวลองไปโดนไฟ
ชุดเกราะหนูนี่กันไฟพี่ปางหันมา
ชุดเกราะหนูก็กันไฟ
ไม่เลือดพี่ไม่ลดเลยเลือดพี่ไม่ลดเลย
ใช่กันไฟกันไฟกันไฟ
จริงนะ
แต่แค่มันแบบ
ชุดเกราะหนูกันไฟ
หัวมันร้อนแรงอยู่ไฟเยอะเฉย
ชุดเกราะหนูกันไฟ เลือดหนูไม่ลด
กันไฟแล้วเลือดลดด้วย
แต่หนูเลือดไม่ลด
แต่แค่มันได้เสียงติ๊ก
ทุกคนเอางี้ไหมคืนนี้เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะไปบุกตะลุยซอมบี้กันโอเคไหม
ไปเตรียมตัวดิเตรียมอาหารไปเร็ว
โอเค
เตรียมตัวเตรียมอาหารเตรียมให้พร้อม challenge นี้ทุกคนจะต้องอยู่รอด
ไปขโมยของบ้านพี่ขิมกัน พี่นาพี่ขิมรีบไปเช่าบ้านพี่ขิมพี่นาจะไปขโมยของบ้านพี่ขิม
แบบห้ามนอนเหมือนกัน
ทำอะไรดี
ออกหาที่แบบมีแสงสว่างเฮ้ย มันมันมันไม่เปิด
งั้นเราเอาขนมปังไป
เปิด
เปิดแล้ว
สิบห้าชิ้นแล้วกันค่ะ
เอ็งเอ็งลืมทุบหินออกอ่ะ
ทำไมพี่ปังไม่ขุดอ่ะ ทำไมพี่ปังไม่ขุดอ่ะ
ทุกคนพร้อมยังเราพร้อมจะไปตะลุยแล้วนะ
หนูไม่พร้อมเพราะว่าหนูมีแค่ดาบกาก
มันน่าออก
มันก็ใช้ได้
อืม
และเอ็งเนี่ยก็มาทำไออันนี้
อืม ซอมบี้มาเนาซอมบี้ ติดไฟไปซะ
พี่นาเป็นไง พี่นาเป็นไง
อยู่ในน้ำรอพี่ขิมกับพี่ลาไปก่อน
พี่นาดูต้องหูมือ
ตรงนี้มีเนื้อซอมบี้ด้วยเดี๋ยวเราทิ้งไปค่ะ
เองอ่ะแล้วเองทำไมพี่ไปช้า
ก็ไปดิรอหนูทำไม
พี่ไม่ได้รอเอง
อะไร
เองทำบ้านพี่พัง
ทำตอนไหน
ตอนนี้ดาบ
เองทำทางเข้าพี่พัง
ตอนนี้เนื้อแบรกิวสุดอร่อยของเรากลายเป็นดาบไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้ดาบมาฟรีๆ
ไหน
ดาบอะไร ดาบเพชรเหรอ
ดาบเพชรมาสองอันฟรีๆ
เอามาให้หนูเลย
พี่ขึ้นไม่ได้
อันนี้เป็นดาบที่ตีแล้วติดไฟ
แบบพี่มะนาวได้
ตีแล้วติดไฟเลยใช่ปะ
ทุกคนพี่ขึ้นไม่ได้
อืมแต่ของพี่กัน
ทดลองหน่อย ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ขิมกันไฟ กันไฟ
พี่มะนาวก็กันไฟ
กันไฟหนูได้สนุกเฉยๆไม่ต้องกลัวหรอก
อืม ของเราเกือบไม่รอดค่ะ
จุดไฟก่อน เร็ว
การไฟไม่ค่อยโอเคมะนาวอย่า
หนูต้องถึงเวลาเรียนไปตั้งนานแล้วเกินมาสามสิบนาทีแล้วเนี่ย
สรุป
ตีหนูให้ตายเดี๋ยวหนูมาช่วย เร็วตีหนูให้ตาย ตีหนูให้ตายเร็ว
Kimmy ขอโทษ